ลงให้หน่อยเดี๋ยวเอาไปลงให้หน่อยนี่คืออะไรเต็กไง
อืม
อ๋อ นี่สองคนนี้
ครับมันเป็นสมุนไพรของฝรั่ง
นี่อะไรนี่คืออะไร
เหรอ
โรสแมรี่ครับ
เหรอ
อ๋อต้นเมลี่
มันจะหอม
ไม่ใช่กัญชานะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เออต้องดีขึ้นหรือว่ายังไง
อืม
มันทำให้กลิ่นหอมขึ้นครับ
เหรอแค่กลิ่นใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้ลองดมได้ฮะ
อืม อืมหาได้ที่ไหน
ซื้อได้แมคโครครับ
อ๋อ จริงอ่ะน้องนี่นับถือนั่นนี่ว่า
ชงมา อืม
นิคเนตนี่ว่า
ครับ
อ๋อเฮ้ยในรถของวัดพระแก้วเขาทำ สด ทำคนอื่นก็ไม่ดีเป็นลูกน้องเขาเป็นนายตัวเองดีที่สุด มันไม่ทำ อืม เออทำไม่ดีมันก็โอเคทำเองก็ดี
อืม
โอ้นี่
อืม
อ๋อ
กี่แก้วคะ
สอง
อืมโอเค
เดี๋ยวผมจะดูนะ
อืม
เดี๋ยวป้ายเสร็จ เมนูเสร็จเดี๋ยวให้อาจารย์ถ่ายไปก็ได้
ครับ น่าจะ2-3 วันนี้ครับ
เออเดี๋ยวมาลงในเครื่องเช็คเลย
อยู่พิจิตรกี่ปีละ
5 ปีครับ
ที่ทำ
เหรอ
อืมไอชงกาแฟนะเออ
กาแฟเหรอ เออ
กาแฟสด
เดี๋ยว มาผิด หลังนี่หิวเนี่ยแล้วนะเสียง
นี่ทำเองมาเลย
ใช่ครับตีเองครับ
อืม
แต่ที่ไม่ทำมาเก่ง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับอาจารย์
สเต็กหมูครับ
โอเค เออเอาเพราะอะไร
อ๋อเอามาจากตาครับตาเรียกแม่ว่าอีหมี
อ๋
อืม
ครับ
อเรียก
ไม่ใช่รูปร่างนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช
เอ่อ
ค่ะ
กาแฟอะไรนะ
กาแฟสตรอเบอรี่
เออ
อืม
ต้องคนหน่อยนะคะ
อืม
อืมอืม
ยังไม่ได้คนเลยเออเลย รสชาตินุ่มนวล
อืม
อืม
ข้างล่างจะเป็นสตรอเบอรี่